ยามแลงๆได้หยังกินแลงน้อพี่น้องเอ้ยกำลังนึ่งข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิซุมข้าวแลงกันพู้น ควันอายทวนๆอยู่ มา มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้หยังกินแซ่บๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับค่ำมาแลงมาหลังจากเลิกงานเลิกการเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาสิพากินข้าวแลงซุมกันพี่น้องครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับพ่อแม่ไอ้น้องป้องปายลุงป้าน้าอาวสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้อาหารแลงเด้อครับเด้อ มาพ้อกันมื้อนี้สิย่างหยังแหน่ นี่ กระดูก ซี่โครงหมูเด้อครับเด้อ กับตำบักหุ่งยามแลงเนาะกับผักสลัดเนาะ บักถั่วแปบ ผักขา เนาะยอดผักข้าวปุ้นพร้อมพี่น้องเอ้ย มามามา กำลังเฮ็ดมื้อนี้ นึ่งข้าวร้อนๆพร้อมเด้อพี่น้องเด้อพู้นไฟแดงจึ่งครึ่ง อ่ะข้าวกำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะพู้น อายทวนทวนอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกันครับถ้าตำบักหุ่งก่อนเด้อ ซิกข้าวก่อนพี่น้องครับซิกจั่งใดล่ะฮะบ่ได้ซิกโดนแล้วเด้ โอ้มาอยู่ ชลบุรีเป็นจำนวนมากโอ้คนบ่พอซิกมันบ่พอซิกนี่เดี๋ยวจักหน่อยก่อนโอ้ยว่าสิมาซิกแล้ว เอาเอาไว้ก่อน เอา การซิกข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ในรอบสามสิบปีเนี่ย เอาข้างบนลง ล่างนี่โอ้ยคักปานหยังอายตรวจรอสักครู่ก่อนมาพี่น้อง นึ่งข้าวสุกแล้วก็ มาย่าง ซี่โครงหมู นี่ โอ้ย ไฟแดงๆมันๆเลย เอาพลิกก่อนไฟมันแห้ง นี่กระดูก เอาไว้แหน กับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งเอาโลด มาแซ่บๆครับ มาพี่น้องโอ้ยอดบ่ได้ดอกซิมก่อน ซิมคาเตานี่ กระดูกมันจะ หลายนะมันต้องจับเนี่ย
เออไฟไหม้ไฟไหม้
แต่ว่ามันร้อน เอาพี่ก่อนพี่ก่อน โอ้ยข้าจะถ่ายคลิปเบิ่งเด้ออ่ะไหม้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอาหมอนแม่ เอาคีบลงพี่ก่อน เอาคีบมาคีบมาคีบใส่ถาดพี่ โอ้ยจนไหม้ อ่ะ ไหม้น้ำมันมันล่ะ โอ้ยน้ำมันโอ้น้ำมันหลาย โอ้ย แล้วแล้วนี่ ตำบักหุ่งโพน
เอาน้ำลง
พี่ผัก โอ้
ไฟไหม้ น้ำไฟเนี่ย
ไฟจนไหม้เนาะ คาแต่ถ่ายคลิปหลาย
แม่ครัวแหน่ แม่ครัวย่าง
โอ้ สุกแล้ว สุกแล้ว พี่ ทีมงานมาแล้ว ทีมงานมาพอดี มา กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ทีมงานเว้ายากก็อยู่นี่ละ
เอาเป็นผู้หนึ่ง
เอา แซ่บๆ ครับ